เน็ตมือถือใช้ก่อนจ่ายทีหลังคืออะไร เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เจอทาง TikTok หรือท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับ เปลี่ยนมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันเลยนะครับ ท่านจะกดติดตามหรือท่านจะไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ อันเนี้ยก็คือเพียงแค่บอกเฉยๆนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ หลายๆท่านไม่กดติดตามแต่กดเข้ามาชม ก็ขอบคุณมากๆครับ หลายๆท่านบอกว่ากูไม่ชมของมึงหรอกนะครับ แต่รู้รายละเอียดหมดทุกเทปครับ นั่นขนาดไม่เข้ามาชม ขนาดไม่เข้ามาดูนะครับ รู้รายละเอียดหมดทุกเทปครับว่าวันไหนออกอากาศเทปไหน และแต่ละเทปพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับ นี่ขนาดไม่เข้ามาดูนะครับ รู้รายละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับ ถ้าต้องการจะร่วมกันลงโฆษณานะครับ 0993154905 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรโมชั่นของเดือนมีนาคม 2567 ครับ ส่วนการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการฝากข่าวงานบุญ งานการกุศลนะครับ งานวัด งานมัสยิด หรือจะเป็นงานอื่นๆที่ประชาชนเขาได้รับประโยชน์ อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆ ส่วนการจัดกิจกรรมหรือการจัดงานที่เป็นมหกรรมสินค้า งานขายสินค้าต่างๆ ตามสถานที่ตรงโน้นบ้าง ตรงนี้บ้าง ตรงนั้นบ้าง อันนี้คือคิดเงิน 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชมติดต่อมาได้เลยนะครับ 0993154905 นะครับ ทีนี้ในส่วนของโฆษณาที่มาในเทปนี้นะครับ ก็คือตัวของกล้องเว็บแคมครับ อันนี้คือกล้องเว็บแคมนะครับ กล้องเว็บแคมนั่นก็คือกล้องที่ใช้ในการวิดีโอคอลใช้ในการคุยนะครับ กับไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ เสียบกับโน้ตบุ๊กรุ่นที่กล้องโน้ตบุ๊กมันเสียนะครับ แล้วก็ใช้กล้องนี้เสริมนอกเข้ามานะครับ ต่อเข้าไปทางพอร์ตของ USB นะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรแล้วนะครับ หรือบางทีอาจจะต้องติดตั้งโปรแกรมนิดนึงนะครับ เพื่อให้การใช้งานมันสามารถที่จะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 390 บาทนะครับ คุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาทุกช่องทางนะครับ เป็นยี่ห้อนี้แหละครับ กล้องเว็บแคมนะครับ ไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ ไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่เราสามารถที่จะใช้กล้องเว็บแคมตัวนี้ในการต่อได้นะครับ เพื่อดูภาพดู อะไรแบบนี้นะครับ หลักๆแล้วเราใช้กล้องเว็บแคมในการคุยวิดีโอคอลนะครับคอมพิวเตอร์วิดีโอคอลกันนะครับ หรือใช้ในการประชุมงานผ่านวิดีโอคอลต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่คือในส่วนของกล้องเว็บแคมรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับดูตัวอย่างครับนั่นครับ ไว้คุยวิดีโอคอลกันนะครับ คุยงานกันแบบนี้นะครับ หรือเนี่ยมันจะมีตั้งแล้วแต่คุณผู้ชมจะตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ไว้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ล่างคอมพิวเตอร์ล่างข้างคอมพิวเตอร์ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ จะตั้งไว้ตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกคุณผู้ชมนะครับเราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ด้วยครับ มันจะมีปุ่มกดถ่ายรูปแชะขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะส่งไฟล์เนี่ยมันมีระบบเสียงอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับ มีไมโครโฟนในตัวของเขาด้วยนะครับ ราคา 390 บาทสำหรับตัวของกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือแถมกระเป๋าผ้าฟรี 1 ใบนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยคุณผู้ชมซื้อสินค้าครบ 200 บาทขึ้นไปนะครับ 390 บาทนี้มันเกิน 200 บาทแล้วนะครับ คุณผู้ชมได้รับสิทธิ์ในส่วนของการแลกเสื้อยืดฟรี 1 ตัวทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเลือกของแถมได้เลยว่าจะเอาเป็นกระเป๋าผ้าฟรี 1 ใบ หรือจะเป็นเสื้อแลกรับสิทธิ์ในส่วนของเสื้อยืดฟรี 1 ตัวก็ได้จากทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ กับในส่วนของกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับ เป็นสำหรับต่อกับคอมพิวเตอร์ต่อกับโน้ตบุ๊กหรือจะเอามาใช้ในการต่อกับเป็นแบบกล้องวงจรปิดก็ได้หลาย ๆ ท่านเนี่ยหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยเอากล้องเว็บแคมแบบนี้ครับ มาใช้ต่อเป็นกล้องวงจรปิดเขามีโปรแกรมเขามีอะไรต่างๆของเขาอยู่ แต่มันต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ มันต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ครับ และเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้นะครับ ทั้งวันทั้งคืนแล้วเอากล้องเนี้ยมาต่อทำเป็นกล้องวงจรปิดนะครับเขาจะใช้โปรแกรมในการบันทึกข้อมูลบันทึกภาพอยู่นะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้แบบไหนครับ ส่วนของกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับ หลักๆก็แล้วแต่เลยครับ ความสะดวกของแต่ละท่านที่จะใช้กล้องเว็บแคมนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านสลูทคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับโดยติดต่อที่ทางเพจ Facebook ก็ <laughs> เพจ Facebook นะครับ ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วก็ดูที่เป็นของสาขามานัง 074 จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเป็นเพจสาขาอื่นๆ ก็ติดต่อได้เหมือนกัน เพจในเครือทั้งหมดก็ติดต่อได้เหมือนกัน หรือจะเป็นการติดต่อผ่านไลน์นะครับ สะดวกรวดเร็วที่สุดของทางร้านคือติดต่อผ่านไลน์คุณผู้ชมแอดไลน์กันได้เลยครับ ผ่านเบอร์ 0826499917 นี่คือแอดไลน์ช่องทางที่ 1 แอดไลน์ช่องทางที่ 2 ก็คือผ่าน ID นะครับ ค้นหาว่า SARAWUTCOMPUTER ค้นหาไลน์นี้ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ ผ่าน ID นะไม่มีแอดข้างหน้า คุณผู้ชมพิมพ์ตรงๆไปได้เลยว่า SARA WUTCOMPUTER ในการแอดไลน์ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ และหรือจะเป็นการโทรศัพท์ 0826499917 ก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าจะสะดวกของทางร้านแบบสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลแล้วทางร้านเขาสามารถที่จะตอบคำถามได้รวดเร็วที่สุดก็คือทางไลน์นะครับ เพราะว่าไลน์มันจะมีระบบแจ้งเตือน ส่วนเพจ Facebook เนี่ยมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ บางครั้งไม่แจ้งเตือน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าจะติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ก็ 1 ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0826499917 ครับ สาขามานัง หรือจะเป็นผ่านทาง ID Line นะครับ ทางไลน์ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ มาเริ่มจากทางด้านของ AIS ก็แล้วกันครับ ตัวนี้เลยนะครับ โปรโมชั่น AIS ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีนะครับ มันจะมีแบบ 4 เมกกับแบบ 2 เมกนะครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่ลดความเร็ว ราคาที่ค่อนข้างจะย่อมเยาอยู่นะครับ แล้วก็ 4 เมกเนี่ยนะครับ มันจะมีแบบ 1 วัน 4 เมก 1 วันตรงนี้แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 10 นาทีเท่านั้นเองครับ 35 บาทนะครับ 35 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7627 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม และโทรออก ส่วน 4 เมกะบิต per sec 2 วันตรงนี้ก็โทรฟรีทุกเครือข่าย 10 นาทีเหมือนกันนะครับ ราคา 58 บาทครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7628 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม และโทรออกนะครับ ต่อมาเนี่ย 2 เมกะบิต per sec ตรงนี้ 7 วันนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ย 15 นาทีนะครับ ราคาอยู่ที่ 155 บาทครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7630 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม และโทรออก แล้วก็ตัวแนะนำ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ 2 เมกะบิต per sec 30 วันเนี่ย ราคา 380 บาท แล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย AIS อย่างเดียวนาน 30 วันเต็มๆนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7621 ขออภัยครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 7631 ครับ ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม และโทรออก แล้วก็ 4 เมกะบิต per sec 30 วัน ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่ลดความเร็ว ราคา 470 บาท โทรฟรีเฉพาะเครือข่าย AIS อย่างเดียวนะครับ 30 วันเต็มๆ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7632 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกครับ ต่อมา 2 เมกะบิต per sec ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนาน 7 วันนะครับ เน็ตไม่อั้น 7 วัน ราคา 130 บาทครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7629 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One Two Call นะครับ คุณผู้ชมเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยนะครับ แล้วก็ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต เดี๋ยวเขาจะลดสปีดเราลงนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งของ AIS เหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเท่านั้น นะครับ เบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเท่านั้น เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเบอร์เก่าสมัครไม่ได้โปรโมชั่นนี้ แต่โปรโมชั่นนู้นนะครับ โปรโมชั่นนู้นเบอร์เก่าสมัครได้ เบอร์ใหม่สมัครได้ เบอร์ย้ายค่ายสมัครได้ เบอร์โปรนู้นน่ะนะครับ โปรนู้นสมัครได้ทุกเบอร์ แต่โปรนี้นะครับสมัครได้เฉพาะเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเท่านั้นเองนะครับ 12 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ราคา 482 บาท นาน 30 วันกันเต็มๆนะครับ อันนี้สมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9319 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ย้ำว่าเบอร์เก่าสมัครไม่ได้สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ส่วนต้องการจะได้โปรโมชั่นอื่นๆนะครับ ทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลติดต่อกันได้เลยนะครับ ของเครือข่าย AIS ในระบบเติมเงินนะครับ ต่อมาเป็นตัวของ dtac กันบ้างนะครับ ตัวนี้ dtac ในระบบเติมเงินครับ ทุกเบอร์ อันนี้ทุกเบอร์นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยนะครับ มีแบบ 1 เมกกับ 4 เมกและ 10 เมกนะครับ มีแบบ 90 วัน 180 วัน แล้วก็ 365 วัน มีราคาบอกไว้แล้ว มีรหัสกดก็บอกไว้แล้ว ด้านบนเนี่ยเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่ายของ dtac อย่างเดียวนะครับ แบบ 1 เมก 4 เมก แล้วก็ 10 เมกเหมือนกัน มีแบบ 7 วันกับแบบ 30 วัน ราคาก็บอกไว้แล้ว รหัสในการกดก็บอกไว้แล้วเช่นกันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาครับ ต่อมาเป็นตัวนี้ dtac นะครับ อันเนี้ยได้เฉพาะบางเบอร์นะครับ ตัวนี้ได้เฉพาะบางเบอร์ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว 30 เมกะบิต per sec แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนาน 30 วันเต็มๆนะครับ ราคา 350 บาท ค่าทำ 300 บาทเนี่ยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่ก็ติดต่อสอบถามกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ต่อมาโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเน็ตอย่างเดียวครับ ไม่มีโทรฟรี สมัครได้ทุกเบอร์ อันนี้นะครับ ของ dtac ในระบบเติมเงิน 12 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว ไม่มีโทรฟรี 7 วัน 193 บาทนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 841 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แล้วก็ 12 เมกเนี่ย 30 วัน ราคา 482 บาทนะครับ อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ ราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีแล้วก็กดดอกจัน 104 ดอกจัน 842 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนำมาใช้ในการโหลดบิตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลดสปีดเราลงนะครับ เดี๋ยวเขาจะปรับเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นอื่นให้เราแทน เพราะฉะนั้นห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเขาจะลดสปีดของเราลงนะครับ ทีนี้ในส่วนของการร่วมลงโฆษณาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0993154905 ติดต่อกันได้เลย 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆ งานบุญ งานวัด งานมัสยิด งานการกุศลต่างๆ งานการที่พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์มากที่สุด แล้วหน่วยงานของท่านไม่ได้กำไร อันนี้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีนะครับ 0993154905 แต่ส่วนการจัดงานกิจกรรมหรือการจัดงานสินค้า มหกรรมสินค้าตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น อันนี้คิดเงินนะครับ 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้น ติดต่อมาได้ 099-315-4905 นะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าโปรโมชั่นเน็ตมือถือใช้ก่อนจ่ายทีหลังคืออะไรนะครับ หลายๆท่านเนี่ยไปเจอใน Facebook นะครับ หลายๆท่านมีคนอื่นบอกมาว่าให้ไปทำเน็ตที่มันเป็นแบบใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะครับ แล้วหลายๆท่านไม่รู้ข้อมูลเลยครับว่ามันคืออะไร เขาบอกมาก็บอกกันไปแบบนั้นนะครับ เขาบอกมาแบบนั้นก็จะไปทำ เขาบอกมาแบบนั้นก็จะไปทำนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเน็ตแบบใช้ก่อนจ่ายทีหลังมันคืออะไร เอาแบบตรงๆเลยนะครับ เน็ตใช้ก่อนจ่ายทีหลังก็คือเน็ตในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ซิมเน็ตมันมี 2 แบบครับ 1 แบบเติมเงิน 2 แบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ไอแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนี้แหละตัวปัญหาเลยครับนะครับ ถามว่าตัวปัญหายังไงครับไอเน็ตระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน 1 ใช้อยู่แพ็กเกจเน็ตราคาสูงขึ้นครับ ใช้อยู่แพ็กเกจเน็ตปรับราคาสูงขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับ 2 ตัวปัญหาตัวที่ 2 ก็คือว่าอะไรแล้วเมื่อกี้ <laughs> ตัวปัญหาตัวที่ 2 ก็คือว่าเวลาเราจะยกเลิกยกเลิกยากมากครับนะครับ เวลาจะยกเลิกยกเลิกยากมากครับ แล้วก็อันที่ 3นะครับ อะไรแล้วเมื่อกี้ลืมนะครับ พอดีไม่ได้จดสคริปต์นะครับ เอาแบบสดๆว่ากันสดๆนะครับ เดี๋ยวถ้านึกออกเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ปัญหาครับ ถ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าท่านไม่จ่ายเงิน เดี๋ยวเขาจะใช้ระบบของการสุ่มฟ้องบังคับหนี้ครับ การที่เราใช้ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ มันเป็นการสร้างภาระหนี้ก็คือจ่ายอาจใช้งานไปก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลังเมื่อครบรอบเดือนนะครับ ถ้าท่านไม่จ่าย 2 งวดรอบเดือนเนี่ยนะครับเขาก็จะระงับสัญญาณ แต่ถ้าท่านไม่จ่ายไปอีกไม่จ่ายไปอีกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสุ่มในการฟ้องบังคับหนี้มาแล้วครับ การสุ่มฟ้องบังคับหนี้แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าท่านดวงดีเขาจะฟ้องเจอสุ่มท่านครับ แต่ถ้าท่านดวงไม่ดีเขาก็จะฟ้องยังไม่เจอสุ่มมาถึงท่านนะครับ แล้วทีนี้เมื่อท่านถูกฟ้องบังคับหนี้มาเนี่ยนะครับ มันเป็นคดีแพ่ง มันเป็นคดีผบมันเป็นคดีผู้บริโภคนะครับ ไม่ต้องติดคุกครับอันนี้นะครับ แต่ท่านโดนฟ้องนะครับ ท่านต้องไปเคลียร์กันที่ศาลนะครับ แล้วเวลาปิดเบอร์นะครับ ปิดเบอร์ยากมากครับ ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับนะครับ แล้วเวลาจะเปลี่ยนมากลับมาเป็นระบบเติมเงินก็เปลี่ยนยากมากเหมือนกันนะครับ บางค่ายเนี่ยมันไม่ให้เปลี่ยนเลยครับ ยื้อกันไปยื้อกันมา ตื้อกันไปตื้อกันมาครับ เสนอแพ็กเกจโปรโมชั่นบิลรายเดือนที่มันราคาถูกลงพอใช้มาสัก 2 เดือน 3 เดือน เอ้า ราคากระเถิบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือปัญหามากมายของการใช้งานในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ บางท่านเนี่ยใช้ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนทีหนึ่งบิลเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ 800 900 1,000 ขึ้นครับ เปลืองครับ เปลืองเงินโดยเปล่าประโยชน์ครับเช็คความเร็วเน็ตแล้วเช็คข้อมูลเน็ตแล้วก็ไม่แตกต่างกับการใช้แบบระบบเติมเงิน ระบบเติมเงินถูกกว่าเยอะเลยครับ นะครับ ระบบเติมเงิน 300 บาทท่านก็พอได้เล่นแล้วครับ นะครับ 400 บาทเนี่ย 500 บาทเต็มที่ท่านก็ได้เน็ตแบบไม่อั้นมาใช้งานกันแบบไม่อั้นกันเต็มๆจริงๆ 30 วันกันเต็มๆจริงๆ ในระบบเติมเงินนะครับ ดีกว่าระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนอีกครับ นะครับ เพราะฉะนั้นระบบของการใครก็ตามที่ไปได้ยินมาว่าเน็ตมือถือแบบใช้ก่อนจ่ายทีหลังมันมีครับทำง่ายครับ ติดต่อที่ศูนย์บริการทำได้หมดเลยครับ แล้วพอทำแล้วเวลาจะกลับมาเป็นระบบเติมเงินเนี่ยมันยุ่งยากแล้วครับ ระบบของที่ท่านได้รับมาก็คือว่า ใช้ก่อนจ่ายทีหลังก็คือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ท่านจำให้ขึ้นใจว่าใช้ก่อนจ่ายทีหลังคือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ ส่วนระบบเติมเงินที่ท่านใช้กันอยู่ก็คือจ่ายเงินก่อนแล้วใช้ครับ เสียเงินก่อนแล้วใช้คือระบบเติมเงิน ถ้าใช้ก่อนแล้วจ่ายเงินคือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ นะครับ อย่าไปโดนใครก็หลอกมาอีกนะครับ ใช้ระบบเติมเงินนั่นแหละดีที่สุดแล้วครับควบคุมค่าใช้จ่ายได้ครับ จะใช้ก็เติมเงินเข้าไปครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าไปครับ จบแค่นั้นแหละครับ แต่ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนก็คือ มันมีบิลวางมาแล้วครับ ท่านเล่นหรือท่านไม่เล่นพอถึงครบรอบเดือนบิลมันออกมาแล้วครับ ท่านก็ต้องจ่ายนะครับ แล้วพอท่านไม่จ่าย2งวด3งวดเขาจะระงับสัญญาณไว้ก่อนครับ แล้วพอนานๆไปหลายๆงวด3งวด4งวด5งวด1ปีผ่านไป2ปีผ่านไป ถ้าท่านดวงดีเขาจะสุ่มฟ้องหนี้ท่านมาครับ ย้ำกันอยู่นี่แหละครับ แต่ท่านไม่เข้าใจไงครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันชัดๆนะครับว่าระบบเน็ตมือถือที่หลายๆท่านเขาคุยเขาพูดกันหรือหลายๆท่านที่ไปได้ยินคนอื่นเขาพูดให้ฟังมานะครับว่าใช้ก่อนจ่ายทีหลังก็คือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับ โดยส่วนมากไอ้พวกเด็กๆนี่แหละครับโดนหลอกมาครับ ใช้ก่อนน้องใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินครับ ไอ้พนักงานเซลล์คอลเซ็นเตอร์ไอ้พนักงานช็อปของแต่ละช็อปบางทีไปออกบูธตามตลาดนัดและหลอกขายซิมมาก็มีครับหลอกแจกซิมมาก็มีครับเอาซิมฟรีไปเลยน้องเอาซิมฟรีไปเลยใช้เน็ตก่อนครับใช้เน็ตก่อนเลยน้องเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินมีครับแบบนี้มีครับตามตลาดนัดมีนะครับ บางช็อปบาง พนักงานช็อปบางช็อปเนี่ยนะครับพนักงานบางเครือข่ายมีครับไปออกบูธตามตลาดนัด คุณผู้ชมดูดีๆนะครับเป็นซิมระบบจดทะเบียนหรือซิมระบบเติมเงินครับดูดีๆครับถ้าเป็นซิมระบบเติมเงินนะไม่มีปัญหาหรอกครับ นะครับ แต่ระบบจดทะเบียนแต่ถ้าเป็นซิมระบบเติมเงินอ่ะมันจะคิดเงินเราแล้วครับซิมฟรีก็จริงแต่คิดเงินค่าเน็ตครับนั่นคือระบบเติมเงินครับอันนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับแต่ตัวที่มีปัญหาก็คือใช้ก่อนน้องใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินถ้าไม่จ่ายเงินก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของพนักงานนะครับแต่มันเป็นไรสำหรับคนที่ใช้งานบิลรายเดือนนะครับเดี๋ยวโดนส่งฟ้องหนี้ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเวลาไปเดินตามตลาดนัดครับถ้าเขาแจกซิมแล้วบอกว่าใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินอันนั้นคือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ อย่าไปตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของพนักงานเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวท่านจะเสียผลประโยชน์นะครับ เดี๋ยวท่านจะมีหนังสือทวงหนี้มานะครับเพราะมันเป็นการใช้ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับมันเป็นการสร้างภาระหนี้แล้วครับ นะครับ2งวดท่านไม่ได้จ่ายก็ ท่านไม่ได้ใช้งาน2งวด3งวดก็จริงครับแต่บิลมันขึ้นมาแล้วครับ นะครับเสียกับเสียนะครับถ้าเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ใครใช้ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนอยู่ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเติมเงินซะนะครับ แต่เปลี่ยนยากนะครับเปลี่ยนยากท่านต้องใจกดใจแข็งนะครับท่านต้องใจแข็งนะครับ ท่านต้องยืนกรานกระต่ายขาเดียวเลยว่าขอเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินนะครับ ทำสีหน้าเลยครับพี่ไม่เอาแล้วน้องระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่จะเอามาแบบเติมเงิน เอาแบบนี้เลยครับพูดกับพนักงานแบบนี้เลยครับถ้าพนักงานยื้อกันไปยื้อกันมาครับ กัดฟัน บอกมันเลยครับ กัดฟันบอกพนักงานไปเลยครับว่าขอเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงิน บิลรายเดือนไม่เอาแล้วนะครับพูดแบบนี้ไปเลยครับ ลองดูซิว่าพนักงานมันจะดื้อด้านที่จะใช้ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนอยู่อีกไหมนะครับ <laughs> นะครับจริงๆครับระบบเน็ต ย้ำอีกครั้งนะครับระบบเน็ตที่บอกว่า ใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับมีครับก็คือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนครับปัญหายุ่งยากมากครับชิบหายเลยครับยุ่งยากชิบหายเลยครับ นะครับอย่าไปใช้มันครับระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนใช้ระบบเติมเงินดีที่สุดแล้วนะครับใครที่ตกไปเป็นเหยื่อของระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนก็หาวิธีการใดก็ได้ในการเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินให้เร็วที่สุดครับ นะครับ สำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสวัสดีครับ